มา แล้ว
โจโจอัดโจ
เฟอร์รารี่เป็นตัวนำชนะมงคลติดตามที่สอง ใจเย็นๆที่สาม หนุ่มโชคดีที่สี่ที่โค้งไปสาม ใจเย็นๆเป็นตัวนำ ขาดาดีใจเย็นๆยังคงนำอยู่ดุชนะมงคลติดตามที่สองเฟอร์รารี่ที่สามโค้งป้ายสองออกทางตรง ใจเย็นๆเป็นตัวนำหนุ่ม คุณเกียรติศักดิ์ติดตามที่สอง อาราดิใจเย็นๆยังเป็นตัวนำคุณเกียรติศักดิ์ติดตามที่สองเฟอร์รารี่ที่สาม
เกียรติศักดิ์ชนะ เฮ้ยเขาสั่งปล่อยเหรอน่ะ
มันวิทยุก็ได้เปิด มา แล้ว ทวีโชคเป็นตัวนำเปิดฟินิกติดตามที่สองยอดราชันที่สามสิริมงคลที่สี่ ขวัญใจคุณโชติที่ห้า อาราดี ทวีโชคยังเป็นตัวนำเฟิร์สฟินิกติดตามที่สองยอดราชันที่สามที่โค้งไปสาม สิริมงคลแรงขึ้นมาทางด้านนอกสิริมงคลเป็นตัวนำ ทวีโชคติดตามที่สองเฟิร์สฟินิกที่สามยอดราชันที่สี่หนุ่มโชคชัยที่ห้าโค้งปลายสองออกทางตรง สิริมงคลยังเป็นตัวนำทวีโชคติดตามที่สองสิริมงคลยังคงนำอยู่ทวีโชคติดตามที่สองสิริมงคลยังเป็นตัวนำทวีโชครับแรงขึ้นมาสิริมงคลยังเป็นตัวนำทวีโชคติดตามที่สองสิริมงคลยังเป็นตัวนำทวีโชคแรงมาทางด้านนอกทวีโชคแรงมาทางด้านนอกเป็นตัวนำยอดราชันติดตามที่สอง สิริมงคลที่สามสิริมงคลยังไม่ออกไป มา แล้ว แปซิฟิกเป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือ คาราดีแปซิฟิกเป็นตัวนำประกรณ์คุณประกรณ์ติดตามที่สองสวัสดีเจ้าเหนือที่สาม คุณประกรณ์แปซิฟิกเป็นม้านำคู่กัน สวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สามแอปเปิลโบที่สี่ วุฒิที่ห้าที่โค้งไปสองออกทางตรง แปซิฟิกเป็นตัวนำ คู่กันกับ คาราดิแปซิฟิกเป็นตัวนำคุณประกรณ์ติดตามที่สองแปซิฟิกยังคงนำคุณประกรณ์เริ่มแรงขึ้นมาทางด้านในแปซิฟิกแรงมาทางด้านนอกแรงมาทางนอกสู่ขวัญใจเจ้าเหนือขวัญใจเจ้าเหนือแรงมาทางด้านในคุณปิยวันจากด้านนอกขวัญใจเจ้าเหนือ1 กับ 4มา แล้ อริยทรัพย์เป็นตัวนำฟ้างดงามติดตามที่สองวันมีโชคที่สามคาราดี ว้าว หมูตุ้ย เป็นตัวนำอริยทรัพย์ติดตามที่สองวันมีโชคที่สาม ดาวิราที่สี่ หมูตุ้ยยังเป็นตัวนำ วันมีโชคติดตามที่สองอริยทรัพย์ที่สามดาวิราที่สี่ฟ้างดงามที่ห้าโค้งไปสองออกทางตรง วันมีโชคเป็นตัวนำ ดาวิราติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สาม
โอ้การดาวอีกแล้วนะ
วันมีโชคยังเป็นตัวนำดาวิราติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สามฟ้างดงามที่สี่ มา แล้ว มหาเมฆเป็นตัวนำผมลิขิตติดตามที่สองให้เพชรที่สามพรพิชิตที่สี่ พรประเสริฐที่ห้า คาราดีมหาเมฆจะเป็นตัวนำให้เพชรติดตามที่สองพรลิขิตที่สาม พรพิชิตที่สี่ ขุนคลังที่ห้าที่โค้งไปสาม มหาเมฆยังเป็นตัวนำให้เพชรติดตามที่สองพรหมลิขิตที่สาม พรพิชิตที่สี่โค้งไปสองทางตรง มหาเมฆให้เพชรเป็นมานำคู่กันคาราดี มหาเมฆเป็นตัวนำให้เพชรติดตามที่สองพรหมลิขิตที่สาม มหาเมฆเป็นตัวนำให้เพชรติดตามที่สองพรหมลิขิตที่สาม มา แล้ว เดชดำรงเป็นตัวนำวอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สองชัยโชคที่สามคาราดี วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำเดชดำรงติดตามที่สองชัยโชคที่สามน้องวีระที่สี่ หนุ่มนำชัยที่ห้าที่โค้งไปสาม วอเตอร์ฟรอนต์จะเป็นตัวนำเดชดำรงติดตามที่สองชัยโชคที่สาม น้องวีระที่สี่หนุ่มนำชัยที่ห้าโค้งไป สองออกทางตรง อาราดีวอเตอร์ฟรอนต์แรงขึ้นมาเป็นตัวนำ วอเตอร์ฟรอนต์ เป็นตัวนำเดชดำรงติดตามที่สอง เดชดำรงแรงมาทางด้านในเป็นตัวนำวอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สองน้องวีระที่สาม มา แล้วหนุ่มละปูนเป็นตัวนำคาราดี คุณเอื้อมเป็นตัวนำคุณสุขเกษมติดตามที่สองหนุ่มละปูนที่สามธีนครที่สี่ ยอดยิ่งที่ห้า คุณเอื้อมยังเป็นตัวนำ ที่โค้งไปสาม คุณสุขเกษมคุณเอื้อมไปมานำคู่กันศรีนครติดตามที่สาม หนุ่มละปูนที่สี่ยอดยิ่งที่ห้าโค้งไปสองออกทางตรง คาราดี คุณเอื้อมเป็นตัวนำคุณสุขเกษมติดตามที่สองแรงมาทางด้านนอกศรีนคร คาราดี คุณเอื้อมจะเป็นตลาดศรีนครเริ่มแรงขึ้นมาทางด้านนอกศรีนครเริ่มแรงขึ้นมาทางด้านนอกเป็นตลาดศรีนครเป็นคุณเอื้อมติดตามที่สองคุณสุขเกษมที่สาม ไปออกแล้ว รักเกินร้อยเป็นตัวนำ หงส์ฮิรันติดตามที่สอง สานะ
ทูแมนโกเปล่าวะเนี่ย
รักเกินร้อยเป็นตัวนำทูแมนโกติดตามที่สอง
ยอดมงคลเปล่าวะเนี่ย
ไอ้ขาวๆสปีด สปีดคิง รักเกินร้อยแต่